ในช่วง On the Tee สัปดาห์นี้ครับ ผมพาทุกท่านมาอยู่กันที่สถาบัน Golfing Performance Center ครับ สาขาบางกอกกอล์ฟคลับครับ วันนี้นะครับผมสิ่งที่เราจะมาพูดกันนะครับนั่นก็คือในเรื่องของแนวไม้นะครับ แน่นอนครับแนวไม้ยอดนิยมของคนที่ตีกอล์ฟนะครับมักจะเกิดจากแนวไม้ที่เป็น inside out ก็คือแนวไม้เนี่ยมาจากด้านหลังใช่ไหมครับ inside ถูกไหมครับแล้วก็เหวี่ยงออกเป็น outside นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตนะครับว่าการที่จะทำให้เกิดแนวไม้นี้ได้เนี่ยองค์ประกอบที่เราเห็นมีแนวไม้เอ่ยมีแขนเอ่ยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยพยายามทำแล้วนะครับว่าโอ้ครับ ทำแบบนี้มุมนี้แล้วเนี่ยไม่ได้สักที ลองย้อนกลับไปในเรื่องของด้านร่างกายนิดนึงครับ ผมมี test หนึ่งครับเขาชื่อว่า 90 90 หรือ 90 นั่นเองนะครับ ให้คุณผู้ชมทำในลักษณะนี้นะครับ ยกแขนขึ้นมานะครับ ให้บริเวณของแขนท่อนนี้ครับ แขนด้านบนขนานพื้นนะครับ แล้วก็ให้อยู่ตรงแบบนี้ ต่ำลงไม่ได้ สูงเกินก็ไม่ดีนะครับทำเป็นตัว L เป็นฉากแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้มองตรงนะครับ โดยที่ ยืนตรงหลังตรงนะครับ และหลังจากนี้ครับ เดี๋ยวจะทำการบิดนะครับที่จอยของหัวไหล่แบบนี้ โดยที่มีข้อแม้ว่าไม่แอ่น ไม่งอมือนะครับ ใช้แต่หัวไหล่เยอะล้วนๆนะครับ โดยที่ไปในจังหวะให้เร็วนะครับ แล้วก็หยุดเลยทันทีในลักษณะนี้ 1 2 3 จะเห็นได้ชัดนะครับว่าคนที่พยายาม shallow ไม้ได้ครับตำแหน่งของข้อมือจะเลยใบหู นะครับ คนในลักษณะนี้ที่มีร่างกายยืดหยุ่นแบบนี้จะทำให้มีการ shallow ไม้ได้ง่ายขึ้น นะครับ ส่วนคนที่พยายามตีให้เป็น inside inside แต่ทำไม่ได้สักทีนะครับ ลองดูครับผลที่เกิดมักจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ก็คือข้อมือเนี่ยยังไม่ถึงใบหูนะครับผม ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยโอกาสที่จะ shallow ไม้เนี่ยให้ไม้เป็น inside out เนี่ยจะค่อนข้างยาก สำหรับนักกอล์ฟที่หัวไหล่ติดนะครับ shallow แล้วเนี่ยไม่ได้นะครับ test ออกมาแล้วเนี่ย90ท่าเนี่ยไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ warm up เป็นสิ่งสำคัญนะครับ บางครั้งเนี่ยเพียงแค่คุณเนี่ย warm up โดยการหมุนหัวไหล่ธรรมดาแบบนี้ หรือถ้าเกิดรู้สึกติดนะครับ จับไม้กอล์ฟด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็หมุน ทำอย่างเงี้ยทุก ๆ ครั้งนะครับ วันหนึ่ง20 ครั้งนะหมุนไปข้างหลัง 20 ครั้งหมุนมาข้างหน้า 20 ครั้ง ลักษณะนี้ครับก็จะเป็นการช่วย warm ในเรื่องของความยืดหยุ่นของหัวไหล่ของคุณได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงแล้วเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่ตำแหน่งข้อมือไม่ถึงใบหูนะครับ shallow ไม้ไม่ได้อยู่แล้วทำแล้วเจ็บไหล่ปวดไหล่ทุกทีปวดสะบักขวานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปออกกำลังกายเพิ่ม หรือไม่อย่างนั้นอาจจะต้องปรับแนวไม้นะครับให้รู้สึกว่าเป็นคนที่ตี fade แทนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการจะตีกอล์ฟให้ดีครับต้องรู้จนถึงในเรื่องของด้านร่างกายด้วยนะครับจะทำให้คุณตีกอล์ฟสนุกมากขึ้นครับและนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ